ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน ตัวเลขนะครับ ก็ได้ลงไปให้ ทั้งหมดแล้วนะครับทั้งบนทั้งล่างเด้อ ทีนี้ว่าตัวเลขมันเยอะนะครับ มันหลายตัวนะ อันนี้เป็นสองตัวบนนะครับ ที่ลงให้ ก็ที่อยู่ประมาณนี้ นะครับสองตัวบน มันหลายชุด นะครับ เพราะว่าตัวเด่นมันสาม สี่ ห้าแล้วก็เจ็ด แปด เก้านะครับ ก็เลย จับคู่นะเป็น หลักสิบหลักหน่วยให้มันมันก็หลายตัวพอสมควรทีนี้มันมาตรงกันนะครับกับ กับเลข ล่าง นะครับ ตัวตรงกันก็คือ สาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับสาม เจ็ด สาม เจ็ด สาม แปดกับสี่ เจ็ด สี่ แปดนะสังเกตเบิ่งนะครับสาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ มันตรงกันนะ ถ้า จะให้มันเหลือน้อยชุดนะครับอันนี้ เลขล่างนี่ทั้งหมดนะครับ สิบล่างนี่ใช้อยู่สามสูตรแต่หลักหน่วยนี่ผมจึงคำนวณขึ้นมาได้ แค่ สูตรเดียวนะครับเดี๋ยวจะลองคำนวณบางอีกว่าจะมี ตัวใดที่ว่าพอที่เอามาชนกันบ่นะครับ นะแต่ทางนี้ทางนั้นนะครับเบื้องต้น นะ บนล่างเลยนะครับก็คือ ตัวนี้ นะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละแต่จริงๆมันมันเป็นเลขล่าง นะไอชุดนี้ นะครับ สาม เจ็ด สาม แปดกับสี่ เจ็ด สี่ แปดแล้วก็ มาดูไอตัวนี้เลขบนนะครับ บน ก็ชนที่ สาม เจ็ด สาม แปด สาม แปดนี่เป็นเลขตัวแทนนะ สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ชุดนะครับ ถ้าใครจะซื้อลอตเตอรี่ก็ประมาณนี้แหละหรือว่าจะซื้อ อันนี้ก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เป็นสี่ชุด การซื้อมันก็ต้องคูณอยู่แล้วล่ะเนาะ บนล่างนะครับสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด เพราะว่าตัวชนมันมันชนที่ตัวนี้ ถ้าชนแล้วมันไม่มาก็ ไม่รู้จะว่าไงนะนี่ก็สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด ชนทั้งบนทั้งล่างนะครับ แล้วเรามาดู ไอ้เจ้าตัวนี้ ตัวเนี้ย เป็นโครงสร้างสองตัวบนล่างอยู่แล้วนะครับ เขาจะมี เดี๋ยวนะ อันนี้เอาตัวชนนะตัวชนนี่สีเขียวก็คือตัวนี้อยู่แล้วนะครับ สี่ชุด แต่นะครับถ้าเกิดว่า นอกเหนือจากสี่ชุดนะผมจะใส่ปากกาขีดไว้แล้วความน่าจะเป็นนะครับว่า ชุดไหนนะครับมันน่าจะมานะครับ ชุดชุดหน้าเล่นนะชุดตัดขึ้นมาจากเลขสามสิบชุด ขึ้นมาอีก มันก็ต้องแล้วแต่ดวงของพี่น้องอีกทีนึงนะครับว่าจะเอาตัวไหนชอบตัวไหนบางท่านก็บอกว่าโอ้เยอะขนาดนั้นจะซื้อไหวเด้อเพิ่นว่าก็ผมไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะครับไม่ได้ซื้อไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวแต่ว่า ให้ซื้อภายในกรอบสามสิบหกชุดนี้ ผมก็เลื่อนไปน้ำเนี่ยผมไม่ได้เลื่อนเลื่อนมือตามอันนี้ผมเลื่อนกระดาษตามมือไม่ได้เลื่อนมือตามกระดาษมันเลยออกกล้องเนาะ อันนี้ก็คือชุด นะครับ ชุดที่ คัดขึ้นมาแล้วนะครับ ชุดชุดที่คัดขึ้นมา มันจะมี เหลืออยู่กี่ชุดแล้วทีนี้สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้ารวมกับชุดโซนอ่าสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดชุดนะครับ ก็ ลองดูนะครับว่า ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับอันนี้ มันอาจจะตัวเล็กหน่อยเนาะก็ไปขยายเอาเองเด้อ ถ้าหวยออกค่อยว่ากันนะครับ ไอ้เจ้า โครงสร้างสองตัวบนล่างนั้นนะครับ ปีที่แล้วหลุดสองครั้ง นะปีนี้เพิ่งหลุดครั้งเดียวก็คืองวดที่ผ่านมานะครับหกสองนี่เลขตัวเดิมเด้อ เอ่อ นั่นละนะครับคัดออกมาแล้วหกสองมันก็ไม่น่าออกตัวเดิมหรอกมั้งนะ ก็อาจจะตัดอยู่แต่ว่าผมเอาตัวชนนะครับ ตัวชนมามามาจับให้นะ แต่เด่นสุดก็คือสี่ชุดนี้ นอกจากสี่ชุดนะครับเกิดว่าไปตรง กับเลขพี่น้องเองหรือว่าไปไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นนะ ก็ ลองเลือกดูนะครับถ้าอยู่ในนี้โอกาสถูกมันจะสูง นะ อาจจะตรงอาจจะกลับอาจจะบนอาจจะล่างหรือบนทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะ อันนี้ผมก็ตัดก็คัดออกมาให้แล้วนะ เน้นย้ำก็คือสีชุดนี้นะครับ สำหรับหลักหน่วยล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ คำนวณขึ้นมา คิดคำนวณขึ้นมาได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะแต่พยายามเอาแบบง่ายๆตามสไตล์ ของช่องเรานะครับ เอาตัวเลข น้อยหลักบวกกันแล้วมันออกมาแล้วมันตรงแล้วมันเดิน สิบงวดขึ้นไปอย่างนี้ก็นำมาใช้นะครับ ถ้ามันมันเกิดมันไปชนที่เจ็ดกับแปดก็โอเค นะก็จะได้เด่น สี่ชุดนี้ นะ อืม ก็โอเคนะคลิปนี้ก็ได้เอาแค่ เกือบว่าเป็นสรุปนั่นแหละก็เท่ากับสรุปแล้วแหละไอ้สี่ชุดนี้นะครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างอาจจะมาบนหรืออาจจะมาล่างก็ยังไม่รู้เพราะว่ามันชนกันทั้งเลขบนเลขล่างนะ เดี๋ยวผมก็จะ แต่ต้องกลับด้วยเด้อไม่ไม่ใช่เอานี่นะมันเป็นเจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสาม แปดสี่ใช่ไหม แต่ถ้าตามหลัก ไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ปักหลักแต่เลขล่าง อันนี้คือปักหลักสิบแล้วนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนี่ปักหลักสิบหลักหน่วยก็ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คือปักหลักแล้วนะ อาจจะนั้นก็ต้องเป็นสาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปด นะเลขบนก็เหมือนกันเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันเลยสาม เจ็ด สาม แปด สี่ เจ็ด สี่ แปดนะครับ เพราะว่าหลักสิบมันเด่นอยู่หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะหลักสิบเด่นอยู่หนึ่ง สาม สี่ ห้า แล้วหนึ่ง ก็ไปตรงกับเด่นของเราอยู่แล้ว นะหนึ่ง สาม สี่ ห้าเนี่ยมันไปตรงเด่นอยู่แล้วแล้วหลัก คิดว่าหลักหน่วยก็เจ็ด แปด เก้า นะพวกหลักๆก็คือสามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปดนะก็โอเคนะครับเดี๋ยวค่อย อ่า มาว่ากันอีกทีนึงเดี๋ยวผมขอคำนวณ เลขล่างอีกนะครับ เพื่อ ความมั่นใจอีกทีนึงถ้าเกิดมันชนนะครับแล้วก็อาจจะ จัดหนักขึ้นมาได้อีกนิดนึงนะ แต่ซื้อก็อยากให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างนั่นแหละ นะครับ ก็โอเคนะคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ เดี๋ยว พอกันคลิปหน้านะครับ คำนวณเลขล่างหาตัวชนนะครับหลักหน่วยนะเพื่อความมั่นใจนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ